สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราสองคนพ่อลูกนะครับ ก็จะมานำเสนอวิธีการหว่านยิปซั่มนะครับ คือยิปซั่มนะครับเพื่อนๆซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้กันนะ ส่วนมากเราจะใช้แต่ปุ๋ยเคมี แล้วก็ฉีดพ่น ธาตุอาหารทางใบนะครับ จริงๆแล้วดร.สุมิตราบอกว่า ยิปซั่มนะครับ จะอยากใส่ไม่อยากใส่ก็จะเป็นต้องใส่นะครับ เพราะทำไมถึงดร.สุมิตราถึงพูดอย่างนี้นะครับ ปกติแล้วเราจะใส่แต่ปุ๋ยเคมีเนาะปุ๋ยเคมีก็ จะให้ธาตุอาหารหลักแก่เรานะครับ เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ แต่ยิปซั่มเนี่ยครับเพื่อนๆยิปซั่มเนาะจะให้ธาตุนะครับน้องกล้องลองซูมให้เพื่อนๆดูนะ จะให้ธาตุแมกนีเซียม แคลเซียม แล้วกำมะถันนะครับ อย่างยิปซั่มตรงนี้ตัวนี้นะฮะจะให้แคลเซียมที่ 30% แมกนีเซียมที่ 2% กำมะถันที่ 15% นะครับเพื่อนๆ คือธาตุรองทั้งหมดนะฮะอยู่ในยิปซั่มนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆอย่าปล่อยปละละเลยนะครับว่าไม่ใช้ยิปซั่มเนาะจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเพิ่มต้นทุนนะฮะเราต้องใช้อะไรที่แพงๆหว่านกันนะครับ แต่จริงๆแล้วในยิปซั่มก็มีอย่างที่เห็นแล้วนะครับ ก็ระยะนะครับเพื่อนๆยิปซั่มตัวนี้เป็นแร่มันแร่ธรรมชาติเนาะ เราใส่วันนี้นะครับเพื่อนๆอีก 20-30 วันนะฮะต้นไม้เราจะได้กิน แต่จะกินแบบยั่งยืนนะครับ เราหว่านถึงจะกินช้าแต่ก็หมดช้านะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้จะให้ เพื่อนๆดูนะครับ ระยะที่เหมาะสมคือระยะมะเขือพวงเล็กนะครับ ระยะมะเขือพวง เล็กนะฮะเหมาะสมในการใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะหว่านให้ดูนะครับเพื่อนๆแล้วเริ่มแรกเลยนะครับ เราก็ใส่ต้นขนาดผมนะใส่ต้น1 กิโลครึ่งถึง2 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เราก็ชั่งก่อนนะเพื่อนๆก็ลองชั่งดูก่อนนะครับ ชั่งดูนะครับ ประมาณ1 กิโลครึ่งนะประมาณนี้ นี่ครับ1 กิโลครึ่งถึง2 กิโลนะครับ ไม่ต้องเป๊ะเนาะ เราก็จะหว่านนะครับเพื่อนๆมันต้องเดินตามพ่อนะ เราจะหว่านนะครับเหมือนจาก ปลายนะครับตรงพุ่มนะครับเพื่อนๆ หว่านให้ทั่วๆครับหว่านให้ทั่วๆพยายามหว่านให้ทั่วๆครับ นี่ครับเพื่อนๆหว่านทั่วๆฮะ ตัวนี้จะทำให้ใบทุเรียนเราจะเขียวตลอดเวลานะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเนี่ยหว่านให้ทั่วๆฮะ นี่ครับจะเป็นผงนะครับยิปซั่มจะเป็นผงละลายง่ายครับโดนน้ำก็ละลายนะครับ นะฮะ แค่นี้ครับนะ น้องกล้องมาดูข้างในลูก ลองถ่ายดูนะครับ นี่ครับลองกล้องลองดูนะจะทั่วอย่างเงี้ยสม่ำเสมอนะครับเพื่อนๆพยายามให้สม่ำเสมอไว้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับระยะที่เหมาะสมคือระยะนี้นะครับ ระยะนี้ที่เหมาะสมกับการหว่านโดโลไมต์ครั้งแรกเนาะ ลองถ่ายดูบนต้นฮะบนต้น ระยะนี้ครับระยะที่เหมาะสมครับ แล้วจะลดการหลุดร่วงด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะในยิปซั่มมีแคลเซียมสูงนะครับ อย่างในต้นนึงมีหลายรุ่นเนี้ยก็สามารถที่จะช่วยลดการหลุดร่วงได้ครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับใบอ่อนเนาะเพื่อนๆดูนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆดูนะ การทำใบอ่อนพร้อมกับดอกนะครับข้างใน ดอกก็เริ่มใหญ่นะครับใบอ่อนก็เริ่มกลางแล้วครับเนี่ย ใกล้แก่แล้วครับเพื่อนๆ วิธีการนี้จะเป็นวิธีการที่ทำให้เราลดต้นทุนเนาะเราไม่ต้องไปเปลืองฉีดธาตุอาหารเสริมเร่งใบแก่นะครับไม่ต้องนะครับไม่ต้องบล็อกใบนะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่เนาะ บล็อกใบก็บล็อกลูกด้วยนะครับ ทำแบบนี้หนามไม่ต้องกลัวหนามแดงนะครับเพื่อนๆโตได้สุดๆครับเพื่อนๆครับ สำหรับ วันนี้นะครับ เราสองคนพ่อลูกนะครับก็เป็นห่วงเพื่อนๆเนาะกลัว ไม่รู้ว่าสถานการณ์ปีนี้มันจะ ทุเรียนจะราคายังไงนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเราลดต้นทุนให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มีอะไรมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็สามารถ ถามเข้ามาได้นะครับ ผมกับลูกชายก็เป็นห่วงเนาะอยากให้เพื่อนๆลดต้นทุนให้มากได้กำไรให้มากที่สุด ขั้นตอนที่ผ่านมาถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปเรานะจะเป็นงานลดต้นทุนนะครับหลังจากดอกบานแล้วจะทำให้เพื่อนเห็นว่า วิธีการเพิ่มผลผลิตทำได้ยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ผมกับลูกชายนะครับน้องก้องลูกชายของผมนะครับ ก็มานำเสนอคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูและชอบใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจลูกชายน้องก้องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ